ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองหงสาวดีนะครับ เป็นเมืองเก่าแก่ของพวกมอญที่โดนพม่ายึดครองไป ผมกำลังจะมาตามหาชุมชนอยุธยาครับที่โดนกวาดต้อนมาในคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่งไม่รู้ว่าพระเจ้าบุเรงนองจัดให้ไปอยู่ที่ไหน เมืองนี้มีพระธาตุมุเตานะครับ เป็นสัญลักษณ์อันโดดเด่น แล้วก็ผู้คนที่นี่ชอบเข้าวัดสวดมนต์ด้วยครับ เราตามหาไม่เจอนะครับ ชุมชนนี้ก็ถามคนท้องถิ่น ถามหลายคนแล้วครับ ก็ยังไม่มีใครทราบเลย ก็ลองถามไปถามมาครับเรื่อยๆดูระหว่างทาง พอที่จะมีใครทราบไหม เดี๋ยวเราลงไปรอบๆคูเมืองดูครับ เพราะว่ามีคนชี้เบาะแสมาแล้ว ในที่สุดเราก็หาเจอนะครับ นี่คือบริเวณที่ชุมชนคนอยุธยานะครับ ในคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่งพระเจ้าบุเรงนองนั้นได้จัดให้มาอยู่ณบริเวณนี้ครับ เป็นรอบๆคูเมือง แล้วก็ตรงด้านหน้าจะมีประตูนะครับ ซึ่งพระเจ้าบุเรงนองเนี่ยตั้งชื่อประตูนะครับ ตามเมืองทุกๆเมืองที่พระองค์ท่านได้พิชิตได้ มีทั้งหมดรอบๆเมืองหงสาวดีนี้มีทั้งหมดถึง 20 ประตูนะครับ และแน่นอนครับ บริเวณนี้คือประตูอยุธยาหรือประตูโยเดีย
และข้างหลังผมครับในที่สุดผมก็หาเจอนะครับ เป็นประตูโยเดียซึ่ง
ตอนนี้ไม่มีคนเชื้อสายอยุธยาหลงเหลืออยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพระนเรศวรเนี่ยได้นำกลับไปหมดแล้วหลังจากที่ล้อมกรุงหงสาวดีหลังจากนั้นครับ ติดตามต่อไปนะครับ ผมจะพาไปเมืองตองอูเมืองแห่งขุนเขา จะพาล่องแม่น้ำสโตงครับ จะพาไปดูคลองสองพี่น้องของพระนเรศวรและพระเอกาทศรถในคราวล้อมกรุงตองอู ผมจะพาไปดูพระพุทธรูปของอยุธยาครับ ซึ่งพระเจ้าบุเรงนองนั้นได้นำกลับมาในคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง ผมจะพาไปดูโลหะสำริดนะครับ ซึ่งเราเอามาจากเขมรและพระเจ้าบุเรงนองก็เอามาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับอยู่ที่วัดวิเยสิกอง ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมมากมายเลยครับ ผมจะลงคลิปแบบนี้มาให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ